สวัสดีครับ ผมมิกจาก MigFamYa Channel นะฮะ วันนี้ก็เป็นข่าวดีในข่าวร้ายนะฮะ ในมรสุมของโควิดนะครับ ถ้ามันออกมาจากปากคนทั่วไปนี้มันไม่ค่อยน่าเชื่อถือ แต่มันมาจากปากของ ผู้คิดค้นวัคซีนแอสตราเซเนกาเลยนะฮะ ก็เลยแบบข่าวนี้ก็เลยน่าสนใจขึ้นมาเลยนะฮะ เป็นอะไรก็ คือว่าศาสตราจารย์กิลเบิร์ตนะฮะ ผู้คิดค้นวัคซีนแอสตราเซเนกาชี้ว่าดูเหมือนว่าโควิดจะไม่กลายพันธุ์แรงขึ้นนะฮะ นี่คือหัวข้อข่าวเขา ศาสตราจารย์กิลเบิร์ตแห่งมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดผู้คิดค้นวัคซีนแอสตราเซเนกาชี้นะฮะว่ามีแนวโน้มว่าโควิด -19 จะไม่กลายพันธุ์จนอันตรายมากขึ้น และท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นแค่เชื้อไข้หวัด ธรรมดาเท่านั้นนะฮะ เมื่อวันที่ 23 กันยายนเดลี่เมลรายงานว่าศาสตราจารย์ท่านผู้หญิงซาร่ากิลเบิร์ตแห่งสถาบันเจนเนอร์สังกัดมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดในอังกฤษฮะ ผู้คิดค้นสร้างวัคซีนต้านโควิด แอสตราเซเนกากล่าวที่งานสัมมนาทางการแพทย์จนทำให้ ชาวโลกโล่งใจมากขึ้นว่าเจ้าตัวเชื้อ SARS-CoV-2 เนี่ย อันนี้คือชื่อภาษาอังกฤษมันแบบชื่อทางแปลว่าศัพท์ที่เขาเรียกกันนะ SARS หรือ ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ 2019 ที่เรารู้กันคือโควิดนะฮะ ดูเหมือนจะไม่กลายพันธุ์ไปเป็นสายพันธุ์ที่อันตรายที่ทำให้มีผู้เสียชีวิตมากมายกว่าเดิมแล้วนะฮะ มันจะอ่อนแรงลงเรื่อยๆ และท้ายที่สุดแล้วเชื้อโควิด -19 จะไปเป็นเพียงเชื้อไวรัสที่ทำให้เกิด อาการไข้หวัดธรรมดาเท่านั้นนะฮะ ศาสตราจารย์เอาเรียกย่อๆว่าศาสตราจารย์กิลเบิร์ตแล้วกันนะฮะ กล่าวด้วยว่าตอนนี้ไม่ค่อยมีพื้นที่มากเท่าไหร่นักสำหรับเจ้าเชื้อโควิด -19 แล้วนะฮะที่จะแพร่กระจายและทำให้มัน ที่จะทำให้มันสามารถหลบหนีภูมิคุ้มกันในร่างกายของมนุษย์ได้ แต่อย่างไรก็ดีเจ้าเชื้อก็ยังคงเป็นไวรัสที่ปฏิเสธไม่ได้ว่ามัน ติดต่อง่ายอย่างแท้จริงเขาบอกว่าติดต่อง่ายนะฮะ ศาสตราจารย์ยังกล่าวว่าแนวโน้มของเชื้อโควิด -19 จะกลายเป็นเชื้อไวรัสที่รุนแรงน้อยลง ขณะที่มันแพร่กระจายไปยังผู้คนและไม่มีเหตุผลที่ จะคิดว่าพวกเราจะมีเชื้อ SARS-CoV ในเวอร์ชันที่รุนแรงมากขึ้นนะฮะขณะที่ Daily Mail รายงานด้วยว่าศาสตราจารย์เนี่ยแสดงความเห็นดังกล่าวเกี่ยวกับเชื้อโควิด -19 เนี่ยในขณะที่ ศาสตราจารย์คริสวิตตี้นะฮะหัวหน้าเจ้าหน้าที่การแพทย์ในอังกฤษได้ออกมาเตือนชาวอังกฤษว่า เด็กๆที่ไม่ได้รับวัคซีนต้านโควิดเกือบทั้งหมดจะติดเชื้อ โควิดในวันใดก็วัน ในวันหนึ่งนะฮะในอนาคตโอ้โหและขณะนี้ คนหนุ่มสาวในอังกฤษได้ติดเชื้อโควิดแล้วประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ เตรียมรับแรงกระแทกต่อไปกันนะครับก็คือในกลุ่มเด็กๆนะฮะที่ยังไม่ได้ฉีดวัคซีน โอเคขอบคุณที่ติดตามชมครับก็ขอบคุณนะฮะจากไทยรัฐออนไลน์ครับ กด Subscribe กดกระดิ่งกันได้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราไปแล้วครับสวัสดีครับ